ตอนนี้มาถึงสนามบินเชียงไฮ้แล้วนะคะ กำลังต่อเครื่องค่ะ มาส่องต่อเครื่องเพราะย่างมาเนี่ยค่ะ คนที่เขาย่างลงมาค่ะ ถ้าเขา จะไปประเทศจีน ก็ไปต่อแถวอยู่นี่ นะคะ เขาต่อแถวเขาตม.จีน ตม.จีนนะคะ แต่เราบ่ได้เข้าตม.จีนเราก็ย่างตามลูกศรสีแดงมานี่ transfer นะคะ transfer ต่อเครื่อง ย่างเข้าไปต่อแถว ตอนนี้คนอยู่เคาน์เตอร์ยังบ่มาค่ะ รอคนอยู่เคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์เขาจะตรวจ ว่าเรา transfer เอาพาสปอร์ตกับตั๋วเครื่องบินให้เขาเบิ่ง เราก็ ผ่านไปนั่งอยู่ห้อง รอเครื่อง อีกเทื่อหนึ่ง ตอนนี้ประมาณ7-8 โมงเช้าของจีนนะคะ8 โมงเช้าของจีน Transfer ต่อเครื่อง